สวัสดีครับ Morning วันจันทร์นะทุกคน วันนี้อยู่ที่บุ่งครับ วันนี้อยู่ลานแอโรบิกครับ ลานดนตรี ที่นี่ครับ ด้านหลังเป็นเวทีนะทุกคน ข้างหลังนี้วันนี้ขอ ไม่มีคนเต้นแอโรบิก โล่งเลยเลยแอบมาขอเขาถ่ายคลิป ขอยืมใช้สถานที่หน่อย โอ้วันจันทร์วันนี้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 วิ่งเพชรห้าสองศูนย์นะทุกคน สิบสองกิโลจุดเจ็ด ตอนแรกจะเอาห้ารอบแต่ว่าไม่ไหว นอนดึกครับเมื่อคืนเมื่อคืนนอนอ่า เกือบตีหนึ่งอืมประมาณอีกสิบนาทีตีหนึ่ง ดูคอนเทนต์สุขภาพอยู่ แต่คนดูอะ ทำร้ายสุขภาพ เออดูไปดูมาจะตีหนึ่งแล้วเพิ่งนอนอะแล้วนอนตื่นหกโมงสี่สิบอะ คือแบบ เอออย่าเสพคอนเทนต์มากนะ เดี๋ยวนอนไม่หลับทุกคนเป็นห่วง วันนี้ก็จบไปครับ อ่าเขาเรียกอะไรวันนี้วิ่งเดินเบสเดินเบสเออเดินเบสห้าสองศูนย์สิบสองกิโลจุดเจ็ด อีกนิดเดียวจะครบสิบสามแต่ไปไม่ไหวละ หัวใจดีแล้วเพราะว่าร่างกายอ่อนเพลียนะกว่าจะรอบติดกว่าจะเครื่องติดประมาณโลเก้าโลสิบแล้ว เพราะว่า เอ่อ การนอนน้อยแล้วมาวิ่งเนี่ย หัวใจขึ้นเร็ว เออหัวใจขึ้นเร็วเหนื่อยเร็วแล้วก็ ระบบ ระบบ ไม่สัมพันธ์กันเลย รู้เลยว่า วิ่งสามสี่ห้าโลแรกนี่คือแบบ ยังเก้งก้างอยู่เลยอ่ะเออระบบหายใจ ไหลเวียนหรือว่า แขนขานี่ยังยังแบบ เขาเรียกอะไรมันมันยังเก้งก้างอ่ะมันยังแบบไม่เข้าที่อ่ะ <laughs> นี่แหละผลของการอดนอนนะ ผลของการนอนน้อยด้วยครับแล้วก็เสียสุขภาพด้วยเนี่ยที่สิวขึ้นนี่ก็คือการนอนดึกและและนอนน้อยนะ ปกติแล้วถ้านอน ผมเนี่ยถ้านอนน้อยสิวมันจะขึ้นเลย อืม แต่ก็จบลงไปได้ด้วยดีนะไม่เจ็บวันนี้ ก็วันจันทร์ครับเดินเบสไปให้เริ่มต้นสัปดาห์ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรคิดถึง ไม่เจอทั้งสองวันเลย <laughs> ไม่ได้ลงคลิปเลย เปียกเลยนี่เสื้อมาราธอนสองพันยี่สิบห้า ปีนี้เจอกันมาราธอนเหมือนเดิม เออแต่จะฟิตเปรี้ยขนาดไหนก็ ติดตามได้เออ เดี๋ยวจะลงโปรแกรมการซ้อมให้ดูเรื่อยๆนะเผื่อใครมือใหม่อยากเอาไป ฟิตซ้อมกันโอเคครับวันนี้วันจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้มา พรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้ต้องขอนอนให้เต็มอิ่มพรุ่งนี้อาจจะมาวิ่ง เขาเรียกอะไรกระชากหัวใจหน่อย โอเคครับเจอกันที่บุ่งนะพรุ่งนี้ใครอยากมาทำความเร็ว แบบแบบแบบประมาณสี่สองศูนย์ สี่สามศูนย์ สี่สี่ศูนย์ประมาณนี้เออเจอกันที่บุ่ง วันนี้สวัสดีจ้าทุกคนขอตัวไปนอนกันนะง่วงนอนมาก